สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาแกงส้มป่าเนาะ ไปซื้อป่ามาตัวเจ้า เป็นป่าทะเลเนาะ ป่านี่อร่อย แกงแบบบ้านๆเขาเจ้า แกงส้มเนาะ ก็มีมะเขือเทศ ต้นหอม พริกแกง มะนาว ไปเจ้า ป้าดาวตั้งหม้อแล้วเนาะ ป่านี่อร่อย จะเอาแกงก็ได้ จะเอาต้มก็ได้ จะเอาทอด เอาปิ้ง เอาย่างได้หมดเจ้า แต่วันนี้จะเอาแกงเนาะ แกงหมกเพชรหมกพอดีเจ้า เพราะว่าจะเอาให้คนญี่ปุ่นมันกินตัวเนาะ ปลาล่าใส่สักตัวเจ้า พอละ แกงปลาก็ยังใส่ปลาล่า ขอปรุงน้ำส้มก่อนเนาะ เนื้อปลามันจะไม่ได้เละเจ้า ปลาใส่เลย ตัวหนึ่งก็ประมาณ ประมาณสามร้อยเนาะ ป้าดาวซื้อมาสามสี่ตัว เอามาตัดขึงตัดขึงใส่ตู้เย็นเจ้า เพราะมันตัวใหญ่ใส่ไม่ได้เนาะ ยังมีไส้ใหญ่กว่านี้อีกนะ เพราะป่านี่มันอร่อยเนี่ย แกงปลา แกงปลาเจ้า เหมาะขนาดน้ำหอมสดสด โอ้ถอนหัวไม่เนาะ เหมาะขนาดนี้นะ แต่ป้าดาวชอบกินถอนหาง ถอนหาง ถอนกลาง <laughs> เผ็ดหมกพอดีเจ้า เหมาะ ขึ้นต้นปีใหม่เดือนหนึ่งแล้วเนาะ มะ เผ็ดหมอกพอดี ถ้าต้องการเปรี้ยวก็ได้เอาไปบีบมะนาวอันใส่อัน ในถ้วยเจ้า เอาใส่ในนี้เยอะ คนญี่ปุ่นเปิ่นบ่กินเปรี้ยวเนาะ พอดาวใส่ในหม้อแกงนี่สองสีกเนาะ มะนาวเนาะ จะใส่ไปเยอะ คนญี่ปุ่นบ่ชอบกินเปรี้ยวเจ้า บ้านเฮาป่าก็เยอะแล้วเนาะ อยากได้ปลาซ่อนตัวใหญ่ๆบอกตัวสักโลครึ่ง เกือบสองโลเนาะ เอามาแกงว่นนะเจ้า แกงส้มแบบบ้านๆแบบนี้ อันนี้เนื้อมันคล้ายๆปลาซ่อนเลยนะ อร่อย แพงจะได้ก็กินเจ้า เพราะเนื้อมันอร่อย เป็นปลาทะเลเนาะ ปลาคาวเจ้า ไม่คาวไม่คาว แต่มันมีเกล็ดนะเจ้าปลาเนี่ย เกล็ดน้อยๆ ซื้อมาผลครัวให้เรียบร้อยเจ้า มาถึงบ้านก็ล้าง ทำความสะอาด ตัดครึ่ง ใส่ตู้เย็น เวลาจะกินก็ล้างอีกเจ้า ล้าง แล้วมาหั่นเป็นท่อนๆ มะเจ้าพอถอนหางมันดิเนาะ <laughs> น่ากินมากๆ น่ากินมากๆอีกอะ น้ำหนัวดีขนาดเลย น้ำหนัวดีขนาด หอมหอมเจ้า ป้าดาวหุงข้าวใหม่เนาะสุกละ เจ้าผงชูรสใส่เลยพอละเซี่ยวๆพอละชิมน้ำแกงดูแล้วอร่อย ถ้ามันอร่อยนี่มันต้องใช้เยอะเจ้า ผงชูรสนั่นนะ เจ้าต้นหอมโอ้ตกหมด กับมะเขือเทศลูกหนึ่งเนาะ โอ้อย่ามาตกโลโล แต่เหรอ <laughs> น่ากินน่ากินนี่ค่ะ น่ากินมากๆมะเจ้าโอ้พอถ่อนป่านี่เนาะ แกงป่าแกงส้มป่าเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าเหมาะขนาดเลย ทำกันดูเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้า พบกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ